สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับโกอองครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องกลุ่มต่ออายุ ทุกวันนี้เราเจออยู่ใช่ไหมครับบนโลกโซเชียลก็คือโดนจับโน่นนี่นั่นนะครับโอเคครับทำไมโดนจับรู้หรือเปล่าครับ เพราะว่าเอกสารไม่ครบไม่ถูกต้อง ช่วงเวลานี้ก็คือกลุ่มต่ออายุทุกคนนะครับไม่ว่าเป็นชาวเมียนมากัมพูชาลาว และเวียดนามนะครับทำไมโดนจับก็คือในพาสปอร์ตของเราเนี่ยต่ออายุไว้แล้ว ไม่ได้อยู่ในมือ อยู่ที่นายหน้าอยู่ที่บริษัทบนจ. เพราะว่าอะไรช่วงเวลานี้คือในมือเราไม่มีเอกสารอะไรเลย
Okay.
เจอตำรวจตรวจสอบโดนจับไม่มีเอกสารหลักฐานอะไรเลยนะครับทีนี้เราต้องทำยังไง ในมือเราต้องมีเอกสารใบสำนองนะครับพาสปอร์ตเก็บไว้ในมือนะครับยังไม่ได้ต่อวีซ่าก็ช่างเก็บไว้ก่อนถ่ายสำนองหน้าพาสปอร์ตหน้าวีซ่าที่หมดอายุไปแล้วล่าสุดนะครับที่สำคัญที่สุดก็คือใบรายงานตัว 90 วันนะครับไปไหนมาไหนไปด้วยนะครับเอาไปด้วยทีเดียวเลย ถ้าไม่เจอใบรายงานตัวก็คือโดนปรับนะครับไม่ใช่ว่าแค่โดนปรับอย่างเดียวนายจ้างต้องไปรับนายจ้างต้องไปยินยอมคือเด็กคนนี้เป็นรุ่นน้องของผมอะไรสักอย่างนะครับประมาณนี้แหละถ้าเราไม่มีในมือเอกสารอะไรใดๆทั้งสิ้นก็คืออย่างแรกก็คือโดนจับนะครับอย่างที่2ก็คือโดนปรับนะครับอย่างที่3ก็คือหนักที่สุดส่งกลับประเทศนะครับระวังไว้ครับพี่น้องชาวเมียนมาทุกคนสวัสดีครับ